ศรัทธาเป็นธรรมมีอุปการะ มากแก่การเข้าไปหา ลำดับการปฏิบัติเพื่ออรหัตผล ภิกขุทั้งหลาย การประสบความพอใจในอรหัตผล ย่อมมีได้เพราะการศึกษา การกระทำ การปฏิบัติโดยลำดับ เมื่อมีศรัทธาเข้าไปหา ไปนั่งใกล้ เยี่ยโสตลงสดับ ได้ฟังธรรม ทรงจำ ใคร่ครวญ ทำทนต่อการเพ่งพิสูจน์ มีฉันทะ อุตสาหะ ดุลยพินิจ ตั้งตนไว้ในธรรม เห็นแจ้งแทงตลอด ซึ่งบรมสัจด้วยปัญญา